สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ Investor Club คลับของคนรักการลงทุนค่ะ โดยพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะ กับฟ้าค่ะ
แอนค่ะ และบอกเช่นเคยเหมือนกันว่าคลับนี้จะพานักลงทุนทุกท่านค่ะ
อืม
มาพบกับข้อมูลดีๆ และมีประโยชน์ในการลงทุน
ค่ะ
เราข้อมูลดีๆ ก็จะได้มาจากไหนไม่ได้เลยนอกจากนักลงทุนตัวจริงเท่านั้นค่ะ ที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาแชร์ความรู้ที่ได้จากการลงทุนจริง ๆ ให้กับเราเลย
อืมค่ะ แล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมอีกเช่นเคยเช่นกันค่ะ ว่าข้อมูลที่นักลงทุนแต่ละท่านนะคะนำมาแชร์ในรายการของเรา
ค่ะ อืม
เป็นวิธีการที่แต่ละท่านปรับใช้เข้ากับตัวเองแล้วค่ะ ดังนั้นขอให้ท่านผู้ชมนะคะ รับชมอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็นำไปปรับใช้ให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองค่ะ
ค่ะพี่ฟ้าค่ะวันนี้ค่ะ
อืม
เทปนี้แอนมีคำถามค่ะ
เออ อ่ะเหรอคะ
<laughs> แอนอ่านหนังสือมาแอนอ่านหนังสือเรื่องหนึ่งแล้วเจอทฤษฎีหนึ่งน่าสนใจมากๆเลยพี่ฟ้า
อืม อ่า
ทฤษฎีนี้คิดว่านักลงทุนต้องรู้จัก
ค่ะ
มีชื่อว่าทฤษฎีดาว
อื
พี่ฟ้าคุ้นไหม
ม คุ้นค่ะ คุ้นทฤษฎีผ่อนมากกว่า
ไม่ใช่
อ่ะเหรออ่ะอ่ะดาวค่ะ
อันนั้นไม่ใช่ อันนี้ดาวของคุณชาญเอสดาว
อ๋อ
คิดว่านักลงทุนทุกท่านก็น่าจะไม่ไม่ไม่ทุกท่านนะเกือบแหละน่าจะคุ้นๆกับคำว่า
เออ ค่ะ
price discount everything
อืม
หรือว่า history repeat itself
อืมคุ้นค่ะ
คุ้นไหม คุ้นค่ะวันนี้เลยเชิญมาเลย นักลงทุนท่านหนึ่งที่เคยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการเราเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
เป็นศิษย์ของ Stock Tomorrow มาก่อน รู้ไหมใครทายทายทาย
พี่ฟินค่ะ
ทำไมรู้ได้ไงคะ มีสคริปต์หรือเปล่าคะ ไม่มีค่ะ
<laughs> ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวไปพบกับพี่ฟรินเลยไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะ กับพี่ฟินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แขกรับเชิญ ครั้งที่สองแล้วสำหรับพี่ฟิน
ค่ะ
ครับ
ครั้งแรกเรื่อง time frame
อืม
ครั้งนี้เรื่องทฤษฎีดาวแล้วค่ะ
ค่ะ
งงเลยค่ะ ทฤษฎีดาวคืออะไรคะ
เออ
มันดูมันทฤษฎีด้วยเหรอคะ
เออ
คืออะไรคะพี่ฟิน
Dow Theory เนี่ย
อืม
มันจะมีผมจะยกตัวอย่าง สาม ข้อที่เป็น basic นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อแรกคือ price discount everything ข้อ สอง คือ price move in trend
อืม
ส่วนข้อ สาม คือ price เอ่อ history repeat itself
อืม
อืม
เออครับ
จริงๆมันเป็นทฤษฎีที่พูดถึงหลายเรื่อง แต่วันนี้เรายกตัวอย่างสามเรื่องนี้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
จะจะจะยกตัวอย่าง สาม เรื่องนี้
ค่ะ
คือมันพูดถึงเรื่องราคาใช่ไหมคะ
ใช่ครับด้วย
แล้วอย่างนี้
ค่ะ
เอาข้อแรกเลย
อ่า
มันคืออะไรคะ
อย่างเช่น price discount everything เนี่ย
อืม
ค่ะ
เออเราเคยได้ยินพวกข่าวหรือว่านักวิเคราะห์ออกมาวิเคราะห์ตัวนู้นตัวนี้ว่าหุ้นตัวนี้กำลังจะมา หุ้นตัวนี้
ค่ะ
อืม
กำลังจะไป
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยท่านนักลงทุนในแง่ของในในนักลงทุนที่เป็นนักเทคนิคนะครับ
ค่ะ
เขาจะมองว่าถ้ามันดีจริง
อืม
ราคาต้องมีจุด buy signal ให้เห็น
อืม
และมันต้องขึ้น
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่ดีต้องมี sell signal
อืม
ในแง่ของ chart pattern หรือว่าจะจะมีจะมี sell pattern ให้เห็นหรือว่า bearish pattern ให้เห็น
ค่ะ แล้วอีกสองข้ออะ
แล้ว
อีกสองข้อ อย่างเช่น price เอ่อ price move in trend
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
trend ของหุ้นก็จริง ๆ จะมีแค่สาม trend สาม phase หลักๆ
อืม ค่ะ
คือก็มีแค่ขาขึ้น
อา
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ขึ้นก็ลง
ค่ะ
เออ
หรือถ้ามันไม่ขึ้นไม่ลงมันก็คืออยู่ตรงกลางคือ sideway นั่นเอง มันไม่มีทางย้อนกลับไปได้หรือไปทางไหนได้
อืม <laughs> อืม
มีแค่สาม phase นี้เท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
เราแค่ต้องการรู้ว่ามันขึ้นอยู่ลงอยู่หรือว่า sideway อยู่เท่านั้นเอง
อืม
ในทฤษฎีดาวเนี่ยจะแบ่งออกจะพูดจะพูดภาษาในภาษาของทฤษฎีดาวก็ผมจะขอยกตัวอย่างเป็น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 ศัพท์ของครูหยงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อหนึ่งคือจะเป็นช่วง accumulation
อา
ค่ะ
คือช่วงเก็บของ ช่วงที่สองเนี่ยเป็น phase ที่สองก็คือช่วง public participation
ค่ะ
อืม
คือช่วงที่มหาชนรุม
อืม
อา
แต่นักเทคนิคเนี่ยก็จะเข้าช่วงนี้นะครับ
<laughs> ค่ะ
แต่จะเป็นต้นของช่วงนี้นั่นเอง
อืม
อย่างเช่นถ้าถ้าช่วงแรกคือ accumulation ถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็น sideway ไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วมันจะ break out ขึ้นมา หรือว่าจะ
ค่ะ
break ลงก็ได้ถูกไหมสมมุติมัน break out ขึ้นมา
อืม
นักเทคนิคเนี่ยที่เป็น trend follower จะเข้าตรงนั้น
อืม
หลังจากนั้นพอมันขึ้นไปสักพักหนึ่ง
อืม
ส่วนใหญ่มักจะข่าวตามมาหลังจากนักเทคนิคเข้าแล้ว
อืมแล้วคนก็รุมเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
คนมักจะรุมเพราะว่าข่าวดี
อืม
ถูกไหมครับ
อ๋อเราเข้าบ่อยเลยตรงนี้
ใช่ซึ่งซึ่งมันเป็น
ค่ะ
phase ที่มหาชนจะรู้ทุกคน หรือจะส่วนใหญ่จะรู้ก็เลยจะเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ส่วน phase ที่สามเนี่ยคือ uh, distribution
อา
อืม
คือช่วงปล่อยของนั่นเอง
เอาใครปล่อยล่ะคะคราวนี้
เออ
ส่วนใหญ่จะเป็น ก็ก็คือคนที่ accumulation มาตอนแรกนะครับ
ค่ะ
จะปล่อย
อ๋อ
หรือว่านักเทคนิคก็จะเห็นว่าตรงนั้นข้างบนจะมี
อ๋อ
buy มี sell signal
ค่ะ
ค่ะ
อะไรบางอย่างให้เราหนีออกไปก่อน ส่วน history repeat itself เนี่ยมันเหมือนเป็นสถิตินะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ว่าสมมุติว่าเราเห็นเอ่อ pattern price pattern นี้สมมติเป็น
อืม
flag เป็น head and shoulder เป็นอะไรก็ตาม
อืม
มันมักจะไปตามตำรา
เออ เป็นเรื่อง
อืม
ถูกไหมครับ
แปลกนะคะ <chuckles>
ใช่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า
ทำไมคะ
ทุกคนในตลาดใช้ทฤษฎีที่ที่เป็นเทคนิคนะครับ
ค่ะ
จะใช้ทฤษฎีนี้
อืม
จะใช้จะดู price pattern จะดู chart
ค่ะ
chart ทุกคนจะมีชาร์ตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเห็นอะไรทุกคนจะเห็นเหมือนกันหมด
อืม ค่ะ
อืม
แล้วทฤษฎีมันมายังไง pattern นี้ head and shoulder เป็นอย่างนี้ ถ้ามัน break ขึ้น ถ้า head and shoulder เป็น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  head เป็นเป็นหัวคว่ำอะนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเบรกขึ้นมันมีสิทธิ์มีแนวโน้มที่จะซื้อ มีแนวโน้มที่จะไปขึ้น
อืม
ทุกคนก็จะเห็นเหมือนกัน
อืม
ก็เลยมันก็เลยขึ้น
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่พี่ฟินใช้ในการลงทุน
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันต่อว่าพี่ฟินใช้ยังไงล่ะ
อา
สามข้อนี้เดี๋ยวมาติดตามกันเบรกต่อไปค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วค่ะ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าทฤษฎีดาวมีสามข้อ
อืม ค่ะ
ตอนนี้อยากรู้แล้วค่ะสามข้อแล้วมันพี่ฟินใช้ยังไงคะ
ใช้ยังไงเหรอครับ ใช้เอ่ออย่างเช่นที่เมื่อกี้ผมพูดเรื่อง price move in trend ถูกไหมครับ
ค่ะ
อืม
จะมีอยู่สามเฟส เฟสแรกคือเก็บของ
ค่ะ
อืม
ปล่อยของ เอ่อเก็บเก็บของ
อืม
ค่ะ
มหาชน
อา
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยของถูกไหมครับ
ค่ะ
ที่เราต้องการหาก็คือแค่หาช่วงเก็บของเท่านั้นเอง
อืม
เพื่อเราจะได้เป็นต้นต้นเทรนด์ของมหาชน
อืม อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หาว่าช่วงปล่อยของเนี่ยอยู่ตรงไหน เราจะได้ปล่อยก่อน
เออ
อืม
นั่นเองง่ายๆ อย่างเช่น ช่วงช่วงช่วง accumulation คือช่วงเก็บของถูกไหมครับ
ค่ะ
เป็นช่วงคือหา sideway ก่อนนะคือหา sideway
อืม
แล้วก็ตีแนวรับแนวต้านเอาไว้
ค่ะ
อืม
อยู่ในกรอบ บางคนจะคุยว่าซื้อให้พอตีได้ sideway ปุ๊บ
อืม
ให้ซื้อแนวรับ
อืม
มาขายแนวต้าน
อืม
ถูกไหมเคยได้ยินไหมครับ
อืม ค่ะ เคย
ค่ะ
ให้ซื้อแนวรับมาขายแนวต้าน
ค่ะ
ซื้อแนวรับมาขายแนวต้าน
เออ
คือมันเป็นมันเป็นวิธีที่ดีนะครับ เพราะคุณจะได้ซื้อ
ถูกมาก
จุดที่ถูกที่สุด แล้วไป
อืม
อืม
ขายจุดที่แพงที่สุด แล้วกลับลงมาซื้อที่ถูกที่สุดอีก
ค่ะ
แต่ผมเคยไปไปเปิดในชาร์ตดูนะครับ
เออ
ค่ะ
อืม
บางทีซื้อแนวรับเนี่ย ไปขายแนวต้านครั้งแรกถูกต้องใช่
อืม
ครั้งที่สองซื้อแนวรับเดิมอีก
อืม
แต่มันไม่ถึงแนวต้านเดิมด้วยซ้ำแล้วมันก็ลงมาแนวรับเดิมอีกรอบหนึ่งทำยังไง
อืม อืม
อืม
เออนั่นสิ
ถูกไหมครับ ถูกป่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วซื้ออีกหรอ หรือว่าอยู่เฉยๆรอมันขึ้นไปแนวต้านเดิม
อืม
ถูกไหมครับพอมันขึ้นไปแนวต้านเดิมอีกขายลงมาแนวรับ
ค่ะ
บอกว่าให้ซื้อแนวรับอีก บางทีลงไม่ถึงแนวรับเดิมด้วยซ้
อืม <chuckles>
เออ
ำถูกไหมครับ
ค่ะ
อืมอืม
แล้วทำยังไงซื้อตรงไหน
เออจริง
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ด้วยเนาะ ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามันลงมาแนวรับเดิมได้ เราซื้อแนวรับ
อืม
แล้วมันหลุดแนวรับล่ะ
เอยแปว
เออ
ผมเคยได้ยินเขาบอกว่าซื้อแนวรับต่อไป
<chuckles> หา
ก็จริง ๆมัน
ซื้อต่อ
อ๋อ
เป็นอย่างนั้น
ไปเหรอคะ
แบ่งไม้
ถูกไหมครับเคยได้ยินไหม
ค่ะ
อย่างงี้ซื้อ
พอได้
อืม
แบ่งไม้ซื้อใช่ใช่แบ่งไม้ซื้อ
อืม
แต่ถ้าคุณซื้อแนวรับ
ค่ะ
แบ่งไม้ซื้อถูกไหมครับ
ค่ะ
อืม
ครั้งแรกคุณซื้อแนวรับแรก
อืม
มันชน
อืม
แต่คุณจะได้ซื้อแค่ไม้เดียวไม่เต็มพอร์ต
<chuckles> อืม
คุณก็จะได้กำไรแค่ส่วนไม้นั้นนั่นแหละไม้เล็กๆถูกไหมครับ
จริงค่ะ <chuckles> อืม
ลงมาซื้ออีก ขึ้นไปก็ขาย
อืม
ลงมาพอหลุดแนวรับเดิมให้เอาไม้ที่สองเข้ามาเติมถูกไหมครับ
อืม
อืม
แล้วถ้าหลุดแนวรับต่อไปล่ะ เอาไม้ที่สามเข้ามาเติมไม้ที่สี่เข้ามาเติมไม้ที่ห้าเข้ามาเติม
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซื้อแล้วให้มันลงจะ
<chuckles>
คือผมจะบอกว่าการที่ซื้อแนวรับเนี่ย ได้ซื้อของถูก
ค่ะ
ไปขายแพงสุด ซื้อถูกถูกสุดแพงสุด
อืม
แต่เมื่อมันถูกแล้วแล้วมันมันหลุดแนวรับลงมาแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ซื้อต่อเนี่ย คุณจะได้ถูกอีก แล้วคุณจะได้ซื้อของถูกอีก
อืม
ซื้อของถูกอีก
อืม
แต่คุณจะไม่ได้ขายแพงอีกสักที
อื
<chuckles> อืมอืม
ม
วิธีการใช้แนวรับแนวต้านเนี่ย
ค่ะ
คือผมจะใช้อย่างนี้ครับ ตีแนวตีกรอบ
ค่ะ
แนวต้านและแนวรับ ช่วง sideway เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เรารอ
อืม
อืม
แต่มันจะนานมาก
อืม
ซึ่งบางคนก็จะเขาเรียกคันมือภาษาผมเขาเรียกคันมือคือ
ค่ะ
หืมลงมาแนวรับแล้วถูกแล้วน่าซื้อจัง
อืม
ขึ้นไปแนวต้านแล้ว คือมันมันจะถูกทางครับ
อืม
ค่ะ
แต่มันจะผิดทางครั้งสุดท้าย
อืม อืม
<chuckles>
ถ้าซื้อแนวรับเนี่ย มันหลุดแนวรับคุณผิดทางแล้ว
ค่ะ
อืม
ถูกไหมครับ ในแง่ของเทคนิคเนี่ย คุณจะเข้าซื้อตรงไหนก็ได้
อืม
ที่มี possibility หรือว่ามีโอกาสความน่าจะเป็นถูกทางมากกว่าผิดทาง
อืม
ไม่ใช่เข้าซื้อบ่อยๆ ออกบ่อยๆ ซื้อบ่อยๆออกบ่อยๆ
อื ม
ที่ยากคือรอให้มันชัด
อืมค่ะ
ถ้าตีแนวรับแนวต้าน
อืม
เมื่อราคามันเบรกแนวต้านได้เนี่ย
อืม
แนวต้านนั้นที่เคยเป็นแนวต้านเนี่ย
ค่ะ
มันจะกลายเป็นแนวรับทันที ถูกไหมครับ
อืมอืม
อืม
ซึ่งมันเป็นโอกาสหรือว่าเป็น possibility ที่ที่ดีในการเข้าซื้อที่สุด
อืม ค่ะ
ครับ อย่างเช่น ถ้าบางคนเขาบอกว่า ให้ซื้อแนวรับขายแนวต้านถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วถ้าราคามันเบรกแนวต้านขึ้นไปได้ล่ะ คุณขายไปแล้วนี่ที่แนวต้าน
อืม
อืม
จริงด้วย
แล้ว แล้วทำยังไงต่อครับ
นั่นสิคะ
ค่ะทำไงคะ พี่ฟินทำไงคะ
คือถ้าเป็นคนผมเคยเห็นคนก็
อืม
เขาซื้อแนวรับขายแนวต้านปุ๊บ
เออ
คุณขายไปแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
เออ
แล้วมันขึ้นต่อขายหมูคุณกล้าซื้อตามไหม
เออขายหมู
อืม
มันผมพูดตรงๆนะ คือเคยได้รับของถูกมาก่อนอะ
อ่า
หุ้นมันขึ้นไปแพงๆ ไม่มีใครกล้าซื้อตาม
อืมค่ะ
ถูกไหมครับ แต่หุ้นมันไม่มีคำว่าแพงหรือถูก มันมีแต่ขึ้นต่อไหม
อา
อืม
กับลงต่อไหมเท่านั้นเองสำหรับผมนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้ามันขึ้น ผมก็โอเค
อืม
ก็แค่เข้าไปซื้อให้มันขึ้นคือคือผมเนี่ยไม่มีนโยบายเป็นชาวสวน
ค่ะ
คือซื้อแล้วลง แล้วซื้อแล้วลง แล้วซื้อแล้วลง
อืม
ค่ะ
รับของถูกผมไม่มีนโยบายนี้ เพราะว่าเหตุคือเราไม่ได้เสียแค่ค่าเสียคือเราไม่ได้เสียแค่แค่กำไร
อืม อืม
เราไม่ได้เสียแค่เวลา
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราเสียค่าเสียโอกาสด้วยในการเล่นตัวอื่นที่มันกำลังขึ้น
อื
อืม
เราไม่ต้องการของถูก
ม
เราต้องการของที่ซื้อเราขึ้นเลย
อืม
ของที่จะลงเราไม่เอา
อืม
นี่คือการหาอย่างเช่น ตอนแรกเราก็หา sideway ถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราหาเมื่อเราได้ sideway แล้วเราได้แล้วแนวรับแนวต้าน
อืม
เมื่อมันเบรกแนวต้านได้ เป็น buy signal ที่ดี
ค่ะ
ถูกไหมครับ เราก็ตั้ง cut loss ตามทฤษฎีต่างๆ ก็ว่าไปถูกไหมครับ
อืมอืม
ขึ้นไปเป็นจุดมหาชน
ค่ะ
อืม
พอเจอ distribution คือจุดจุดปล่อยของปุ๊บเราก็ปล่อย
อืมอย่างงี้ใช้เครื่องมืออะไรคะในการหาจุดเหล่าเนี้ย
ครับ จุดเหล่านี้เนี่ยอย่างเช่นตอนแรกที่ผมบอกก็คือแนวรับแนวต้านถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่สองก็คือพวกเอ่อ candle chart พวกอะไรอย่างเงี้ย candle chart เนี่ยเราจะได้เรา candle stick เนี่ยเราจะได้ดูดูอารมณ์ของมัน
อืม อืม
อารมณ์ของตลาดถูกไหมครับ
ค่ะ
เราก็จะได้วิเคราะห์ละว่าว่าอารมณ์ของตลาดเป็นยังไง
อืม
เทรนด์ของตลาดเป็นยังไงเทรนด์เอ่อ
ค่ะ
trend indicator ที่ใช้บอกเทรนด์ก็จะมี อี เอ็ม เอ ถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะเอา อี เอ็ม เอ เข้ามาช่วยดูว่าเทรนด์มันเป็นขาขึ้นหรือขาลง
ค่ะ
อืม
หรือว่าถ้าพันอยู่ใน อี เอ็ม เอ ก็คือ sideway ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ดู ไอ เอส ไอ ดู Momentum ว่ามี bullish bearish ไหม
อืม
อืม
นี่ก็คือหลังจากที่มีแนวรับแนวต้านเรียบร้อย อันนี้ซื้อก็คือใช้เครื่องมือตัวอื่นช่วยด้วย
ใช่ ใช่ และขายด้วยครับ
อืม
เราอาจจะใช้
อืม
อี เอ็ม เอ ดักก็ได้ว่า
ค่ะ
มันขึ้นไปสักพักแล้ว เราจะใช้ อี เอ็ม เอ ที่ค่าเฉลี่ยเท่านี้กี่วัน
ค่ะ
ในการออก ถ้าราคาหลุด
อืม
อืม
ค่าเฉลี่ยเส้นนี้เราจะออก
ค่ะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวเบรกหน้าต้องมาดูละ จุดที่ควรระวังสำหรับการใช้ทฤษฎีดาว
ค่ะ
เดี๋ยวเบรกหน้าไหมคะ
ครับ
เบรกหน้ามาต่อกันค่ะ กับเรื่องที่ต้องระวังค่ะ
ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ เมื่อกี้รู้แล้วว่าทฤษฎีดาวมีสามข้อ
อืม ค่ะ
ทฤษฎีดาวเป็นยังไงบ้างบอกแล้ว
อืม
ตอนนี้อยากรู้แล้วว่าสำหรับพี่ฟินเอง จุดที่ควรระวังมีไหมคะ
ค่ะ
จุดที่ควรระวังเนี่ย
อืม
ก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละครับ
ยังไงคะ
คือจุดที่อ่อนแอคนเรานะครับ
ค่ะ
อ่อนแอที่สุดคือตอนโทรหา marketing
เออ
ผมพูดตรงๆ คือตอนที่ยกหูโทรศัพท์ไป
<chuckles>
ไม่ว่าเราจะคำนวณมาแล้วอย่างดี
อืม
ดูชาร์ตดู fundamental ดูอะไรก็ตามดูทุกอย่าง condition ครบหมด
ค่ะ
ตัดสินใจแล้วว่าซื้อแน่ดีชัวร์
อืม
อืม
พอโทรไป พอบอกคุณฟินครับเอองบตัวนี้ไม่สวยนะคะ
อืม
เราจะชะงักไปเลย
อืม
แล้วเราจะบอกว่าเอองั้นไม่เป็นไรครับไว้ก่อน
อืม
อ้าว <chuckles> อย่างนั้น
อื ม
เป็นจริง
เลยเหรอคะ
ๆ ครับ ผมเคยเป็น คือผมเคยเป็นจริง ๆ มันก็เลย แต่มันจะเป็น คือมันมันอยู่ที่ตัวเราเองมากกว่าว่า
อืม
เราเดียวกับอารมณ์พวกนี้ได้มากแค่ไหน
อืมอืม
ซึ่งส่วนใหญ่ทำไม่ได้ เพราะว่า
อืม
การที่มันจะประสบความสำเร็จอะนะครับ
ค่ะ
มันจะในตลาดทุนนะ การที่จะประสบความสำเร็จ
อืม
มันมักจะมันมักจะบังคับให้เราทำตรงข้ามกับใจเราเสมอ
อืมค่ะ
อืม
เกี่ยวไหมคะ Marketing เป็นผู้หญิงมาพูดเสียงหวานๆอันเนี้ยค่ะ
<laughs>
มันไม่เกี่ยวอะครับ มันมัน
เข้าเรื่องค่ะ นี้
ค่ะค่ะ
ต้องขอคำแนะนำให้กับนักลงทุนค่ะ ว่าจะเข้ามาตลาดทุนเนี่ย พี่ฟินมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
คือผมจะแนะนำว่า การลงทุนเนี่ย อย่างผมนะครับผมจะไม่ไม่แคร์เรื่องได้ผลตอบแทนมากเท่าไหร่
อืม อืม
แต่ผมแคร์ว่าทุกครั้งที่ผมเข้าอ่ะต้องมีโอกาสถูกทางมากกว่าผิดทางเสมอ
อืม
อืม
เพราะทุกครั้งที่เราถูกทางอ่ะจิตใจเรามันจะเบิกบานถูกไหมครับ
อืม อืม
และผิดทางเนี่ยมันจะเซ็งมาก เวลาขาดทุนขาดทุนแค่ limit ให้เรา limit การขาดทุนไว้
อืม
แต่เวลาได้ได้ให้สม่ำเสมอไม่ต้องได้เยอะ
อืม
แต่ได้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ
อืม
แล้วเราจะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขครับ
อื
อืมวันนี้เชื่อแน่ว่านักลงทุนได้ความรู้ทั้งเรื่องทฤษฎีดาวทั้งการไปเป็นนักลงทุนจริงๆแล้ว
ม อืม
วันนี้ขอบคุณพี่ฟินมากๆที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในรายการเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ว่าท่านผู้ชมอย่าลืมค่ะว่าท้ายรายการเรายังมีกูรูมาให้คำแนะนำอยู่
ค่ะ
ทุกวันพุธเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งเลยนะคะ
ค่ะพบกับรายการเรานะคะที่ทางเว็บไซต์ eFinance Thai ค่ะ
ค่ะ ช่อง e-investor Channel นั่นเอง หรือว่าถ้าใครย้อนหลังดูเวลาดูเวลาตรงนี้ไม่ทันเนี่ย ย้อนหลังได้ทาง
ค่ะ
Facebook ของ Stock Tomorrow Channel หรือว่าทางเว็บไซต์ Stock Tomorrow Column เอส เอ็ม ที วี นั่นเอง
ค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
อืม
ยังไม่รู้ว่าสัปดาห์หน้าจะเชิญใครมาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆอย่างพี่ฟินอีก
ค่ะ ค่ะแต่รับรองว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนแน่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ ค่ะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับเรื่อง Dow Theory ในในการศึกษาเรื่อง Technical Analysis ทั้งหมดเลยที่คุณจะเรียนรู้เนี่ย ก็มีแม่แผน หรือมีแม่แบบมาจากทฤษฎีดาวนะฮะผู้ที่นำมาใช้คนแรกเนี่ยก็คือมิสเตอร์ชาลส์เฮนรี่ดาวที่เป็น partner กับมิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดโจนส์คนคิด Dow Jones Industrial Index Average หรือว่าหรือว่า Dow Jones Index ที่เราเรียกเรียกกันในวันนี้นะฮะแล้วก็เป็นคนสร้างมาตรฐานเรื่องของ Index หรือว่าค่า average ของตลาด แม้ว่าทุกวันนี้จะใช้กันน้อยแล้ว แต่มันก็เหมือนเป็นมาตรฐานที่ใช้กันมานานนะฮะเขาก็ไม่ไม่ไม่เอาออกไป ผู้ชายคนนี้ผมว่าเป็นคนที่น่าสนใจวิธีการคิดของเขา เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะ แทนที่ในสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาได้ข้อมูลราคาหุ้นมา เขาจะมาเรียงมาจดกันในตารางเหมือน Excel นะฮะแล้วเขาคิดได้ว่าวิธีการตีความข้อมูลที่เป็นตัวเลขในตาราง Excel เนี่ยมันยากทำมาในรูปของเรียกว่า graphical presentation ก็คือทำออกมาในรูปชาร์ตนั่นเอง การที่เขาคิดตรงนี้ การที่เขานำข้อมูลเดิมข้อมูลเดียวกันมาเรียบเรียงใหม่ ในรูปแบบใหม่ทำให้เขาเห็นอะไรมากขึ้น เห็นว่าราคาเกิดอะไรขึ้นเวลามันสร้าง new high เกิดอะไรขึ้นเวลามันสร้าง new low นะครับ และ ได้ให้กำเนิดทฤษฎีดาวขึ้นมา เราเรียนรู้กันทฤษฎีดาวจะมี หก ข้อ ทฤษฎีดาวสมัยใหม่จะมี สาม ข้อก็ต้องมาเรียนรู้กัน ที่รู้กันอย่างง่ายๆ คือ price discount everything ราคาจะ discount ข่าวและปัจจัยพื้นฐานมาอยู่แล้ว หุ้นที่ดีมันซึมซับไว้ในราคาอยู่แล้ว หุ้นที่แย่จะแสดงออกมาในราคาอยู่แล้ว อย่างที่สองคือ price move in trend คือราคาเนี่ยจะวิ่งตามแนวโน้มเสมอ หรือจะวิ่งในจุดในในแนวโน้มเสมอ ฉะนั้นมันจะมีราคาเนี่ยจะมีอยู่สามอย่างเท่านั้น ขาขึ้น up trend ขาลง down trend แล้ว sideway sideway คืออะไร คือพฤติกรรมราคาที่ไม่ qualify ทั้ง up trend และ down trend เรื่องนี้ก็ต้องไปศึกษากันให้ให้เยอะนะฮะ อย่างที่สามคือ history repeat itself อย่างหนึ่งมันตีได้สองแบบ อย่างแรกคือพฤติกรรมราคาเนี่ยมันจะถ้ามันมีเงื่อนไขที่เกิดพฤติกรรมราคาแบบนี้นะฮะในอดีตผลลัพธ์เนี่ยเราสามารถประมาณการได้ว่าจะเกิดขึ้นคล้ายๆกันทำให้เครื่องมือพวก pattern recognition ทั้งหมดเนี่ยใช้งานได้ และอย่างที่สองการเดินของราคาเนี่ยจะเดินเป็นรอบหรือเดินเป็น cycle นะครับทฤษฎีต่างๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของลักษณะของ candlestick ถ้าดูในแง่เล็กเลยนะจะเป็นใน scale ของ candlestick หลังจากนั้นจะใน scale ของ price pattern คือการรวมตัวกันของ candlestick นะฮะจากการรวมตัวของ pattern เนี่ยจะจะจะปรากฏในรูปของรอบหรือรูปของคลื่นหรือรูปของ wave นั่นเอง นั่นก็คือบริบทของ wave theory อีกทีหนึ่ง เรื่องที่ต้องทำความเข้าใจคือ wave theory เป็นทฤษฎีต่อยอดหรือเป็น extension มาจาก Dow Theory ฉะนั้น wave theory จะต้องใดๆก็ตามจะต้องเห็นพ้องกับ Dow Theory ขัดแย้งไม่ได้เด็ดขาด ถ้าขัดแย้ง wave theory ข้อนั้นถือว่าผิด คิดได้ง่ายๆแบบนี้นะฮะการเทรดอย่างแม้กระทั่งตัวผมเองก็ใช้ Dow Theory เป็นหลัก เพราะอะไรเอ๊ะมันเก่าแล้วนะ แต่เพราะมัน work แล้วมันใช้ไม่ได้มาตลอด จนกระทั่งทุกวันนี้ ถ้ามันไม่ดีพอ ผมว่ามันก็สูญพันธุ์ไปนานแล้วอะสาบสูญไปนานแล้ว นักลงทุนทุกคน เข้ามาอยู่ในตลาด สิ่งแรกที่จะทำให้คุณอยู่รอด แล้วเริ่มสร้างได้เนี่ย เริ่มสร้างตัวเองได้ คือความรู้นะฮะ ต้องเก็บเกี่ยวความรู้ให้มากที่สุด ให้เร็วที่สุด ให้เยอะที่สุด ประสบการณ์เร่งไม่ได้ แต่ความรู้เนี่ยเร่งได้ เอาความรู้ขึ้นมาก่อน ให้เยอะที่สุดนะครับ ในแง่ของการเก็บเกี่ยวความรู้เนี่ย เวลามีอะไรเนี่ย ย้อนกลับไปที่ Dow Theory ย้อนกลับไปที่แม่แบบที่ที่บริบทแม่ของทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับ Technical Analysis แล้วคุณจะเจอคำตอบเอง ขอบคุณครับ